สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 ที่รัฐสภา นายกรวีร์ ปริศนานันทกุล สสอ่างทอง พรรคภูมิใจไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร กล่าวภายหลังการประชุมกรรมาธิการกรณีการติดตามปัญหาส่วยชายแดนว่าได้เชิญตัวแทนส่วนราชการจากจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายให้ข้อมูล พร้อมกับหยิบกรณีที่มีการร้องเรียนในกรรมาธิการ ซึ่งทางจังหวัดยอมรับว่ามีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์ในกระบวนการยื่นขอสัญชาติไทยจริง ขณะนี้อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ และรวบรวมหลักฐานจากประชาชนในพื้นที่ ที่ว่ามีผู้กระทำผิดในระดับอำเภอ และต้องลงโทษผู้ที่กระทำผิดให้ได้ เชื่อว่าทำได้ หากหาไม่ได้กรมการปกครองจะต้องรับผิดชอบ เพราะมีหลักฐานการโอนเงินที่ชัดเจน กรณีผู้รับเงิน โดยจะต้องมีการกันพยานเพื่อรับรองความปลอดภัย หากพบว่าข้าราชการระดับนายอำเภอมีส่วนเกี่ยวข้อง หากยังลงโทษทางวินัยหรืออาญาไม่ได้ก็สามารถลงโทษในเชิงปกครอง ด้วยการสั่งย้ายออกนอกพื้นที่ ซึ่งสามารถทำได้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการสอบหาข้อเท็จจริง ได้ย้ำกับทางจังหวัดและกรมการปกครองหากพบคนทุจริตไม่ว่าจะเป็นระดับไหน กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่อำเภอทะเบียนหรือนายอำเภอ ขอให้ปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างจริงจังและเข้มงวด หากมีคนผิดต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ เพื่อให้เป็นตัวอย่างในกรณีไม่ว่าจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อำนาจรัฐในการหาผลประโยชน์ของตนเอง นายกรวีร์กล่าวว่าขอเน้นย้ำไปถึงกรมการปกครองให้พิจารณาเรื่องงบประมาณและบุคลากรนำระบบเทคโนโลยีไปช่วยอำนวยความสะดวกให้กับอำเภอในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการขอสัญชาติ ส่วนกรณีผู้เสียหายไม่กล้าแจ้งความดำเนินคดี หรือให้ข้อมูลกับนายอำเภอ เนื่องจากมีการข่มขู่ว่าจะไม่เซ็นต่ออายุพาสปอร์ตถาวรให้ หากเป็นเช่นนั้นจะไม่สามารถทำเรื่องขอสัญชาติได้ แต่การขอสัญชาติกับการต่ออายุพาสปอร์ตเป็นคนละเรื่องกัน ไม่สามารถเอามารวมกันได้ จึงได้เสนอกรมการปกครองว่าถ้าไม่ทันจริงๆ อาจจะต้องมีการขยายในบางพื้นที่ จึงอยากให้กรมการปกครองเร่งทำหนังสือยื่นมาทางกระทรวงมหาดไทย เพื่อขอมติคณะรัฐมนตรี นายกรวีร์กล่าวว่าการขอสัญชาติจะต้องพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าบุคคลดังกล่าวควรจะได้สัญชาติไทยจริงๆ เชื่อว่าเรื่องนี้มีเบาะแสและมีการกระทำผิดจริง ก็ต้องติดตามว่าทางจังหวัดจะดำเนินการอย่างไรต่อ ทราบว่ากรมการปกครองได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ส่วนกลางลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวด้วย ซึ่งตนจะนำข้อมูลของนายกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมและข้อมูลจากสสพรรคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวบรวมส่งให้กับกรมการปกครองอีกด้วย